สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง วิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเพิ่มชื่อที่อยู่ผู้รับเข้าไปในแอปพลิเคชัน Flash Home นะครับหรือว่าเป็นแอปพลิเคชัน Flash เพื่อง่ายต่อการที่เราจะไม่ต้องไปพิมพ์รายชื่อผู้ที่เราส่ง สินค้าให้บ่อยๆอาทิเช่นว่าเราส่งไปเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องไปค้นหานะครับไปค้นหาเขาเรียกว่า ชื่อที่อยู่ผู้รับและกรอกเข้าไปใหม่นะครับเราจะเมมชื่อของคนนั้นหรือว่าบันทึกชื่อของคนนั้นเข้าไปในสมุดรายชื่อนะครับ อันดับแรกก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Flash แล้วกันนะครับ เข้าไปแอปพลิเคชัน Flash และเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ของเรานะฮะมุมล่างขวานี่เห็นไหมครับแล้วมันก็จะมีคือบัญชีของฉันแฟลชอะไรต่างๆไม่ต้องไปสนใจนะครับให้ไปดูตรงที่ผมวงไว้นี่ก็คือชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับกดเข้าไปครับผมเนี่ย ชื่อที่อยู่ผู้รับ เราส่งให้ใครนะครับ เอ่อมันก็จะเขาเรียกว่าขึ้นมาให้เรานะครับทีนี้ ให้เราไป เอ่อที่เพิ่มที่อยู่ใหม่นะครับสำหรับที่อยู่ของผู้รับนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปทีนี้ให้เรากรอกนะครับให้เรากรอก กรอกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับว่าเราจะให้ใครนะครับผมก็จะเพิ่มที่อยู่ของ ผู้ที่ผมจะส่งนะครับ เนี่ย นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับให้ทำเป็น สามแถวนะครับสามแถวเพื่อง่ายต่อการ คัด จำแนกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตำบลอำเภอไม่ต้องเขียนนะครับให้เขียนไปเลยนะครับ เนี่ย เขาจะเข้าใจเองนะครับ ตามด้วยรหัสไปรษณีย์ครับ ทีนี้ให้เคาะลงมาเป็นบรรทัดที่สามเป็นเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์โทร และไปกดไปที่ตัวช่วยจำแนกนะครับมันก็จะเข้านะครับเข้าไปในช่องให้เรา เช็คนะครับให้เราเช็คนะครับ ให้เราเช็คนะครับอันนี้ผิดนะครับ ให้เราเช็คเพราะฉะนั้นสินค้าเราจะไปไม่ถูกนะครับให้เราทำการเช็ค ทั้งหมดนะครับนี่ แล้วก็ช่วยจำแนกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เช็คนะครับเช็คเช็คนะครับ บึงโขงหลงบึงโขงหลงบึงกาฬนะครับพอเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรให้ยืนยันนะครับให้ยืนยันขนาดนี้แค่นี้ถือว่าเป็นการเสร็จเสร็จนะครับสำหรับ การ ที่เราจะ เขาเรียกว่าเพิ่มรายชื่อนะครับ ผมก็เพิ่มไปหลายคนนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เราสามารถเพิ่มรายชื่อผู้ส่งได้นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็น อันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเพิ่มรายชื่อสำหรับผู้ที่เราส่งบ่อยๆนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ กำลังใช้แอปพลิเคชัน Flash อยู่นะครับผมในการเพิ่มรายชื่อนะครับ ก็ง่ายๆสบายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนิดเผาไทยขาก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ